โอ้ย ไปเลย ซอยกันเลี้ยงอยู่นี่แหละค่ะพี่น้อง เป็นคนบ่ค่อยมักออกกล้อง ลาวเป็นคนมักอยู่เบื้องหลัง ลาวเข้าใจผิด ลาวว่าข่อยบ่ให้ลาวออก ข่อยได้ว่า ข่อยว่าแต่เหิงเจ้า ลาวหัวแต่รู้ว่าข่อยบ่หันนั่น บ่ได้ห้ามลาว ลาวบ่กล้าออกกล้อง ตะกี้ลาวว่าข่อยสิฮ้ายลาวพะนะ ป๊าด ข่อยบ่ฮ้ายเด้อ ข่อยบ่คนฮ้ายคน แต่ว่าข่อย คันข่อยว่า ข่อยว่าใส่ใจโลด ว่าอีหลีโลด ข่อยบ่ฮ้ายคนดอกข่อย บอยมาหาลูกสาวหรือยัง พ่อบอยนอนหลับค่ะ น้าอาร์ตขับรถไม่ไหว ก็เลยไม่ได้มา จะเจอกันพรุ่งนี้ค่ะกับคุณพ่อ บอกให้คุณพ่อไปงานต่อเลย คุณพ่อไปนอนสารคาม เอานะ ยายทำให้แล้วก็ไปเอานะ ไปเลย ไปเลย เขาก็เป็นเด็กน้อยกำลังมึนเนาะพี่น้อง เขาก็บ่อยู่กับที่ เขาสิไปไส เขาบ่แม่นผุน แล้วเขาก็แล่นเข้ามาหน้าจอข่อยคือเก่าหั่นล่ะ เบิ่งข่อยโลด <laughs> เบิ่งผู้เฒ่าเว้าดูๆ เนี่ย สบายดีจ้า เต้าแฝด เห็นไหม พี่น้องฟังใส่ก่อน คน สวัสดียายการ สวัสดียายกันลูก ยายกันคนสวย <laughs> วันที่ 10 น้องไปงานแถวรังสิต อ๋อ ใช่ ใช่ค่ะ เข้ากรุงเทพฯ เหมือนกันนี่ น้องแฝด ไปหาคุณแม่ คุณแม่ไม่เห็นเขา โทรมาสู่มื้อ มื้อละสองสาม ลูกก็เว้านำแน่ แต่ว่าคันวางโทรศัพท์แล้ว แม่ แม่ เอิ้นหาแม่ แม่ พ่อ พ่อก็โทรมา อีพ่องานหลายกว่าอีแม่ พ่อลาววงใหญ่เนาะ ลาวคุมคนเนาะ คิดถึงค่ะ แม่ก็คิดถึงลูก ซื้อรถไว้ให้ลูกแล้วพุ้น มาบ่ บอกข่อยมาแต่ต้นเดือนพุ้น ข่อยบ่ได้มา ข่อยบ่ได้ไป เพราะว่ามันอาจจะพาไปฉีดยา หมอตรวจ หมอนัดตรวจ แล้วก็สิฉีดวัคซีนอีกเด้ ฉีดวัคซีนแล้ว ยังอีกล่ะ หลายอย่างเด้ เดือนนี้ เรียกว่าเอาที่ ขออะไรลูก ขออะไรลูก โอ้ โป่ง ลูกโป่งวันเกิดยาย ใครจะเป่าลูกเกิดให้วัน ลูกเกิดยายเนาะ ว้าย คนเสียงเป่า ให้ผู้ใดเป่า โอ้ย มีแต่คนเป่าให้ เค้ก ใครจะกินเค้กยายวันนั้น วันที่ 21 ตุลานะคะ คุณยาย นั่น ไหนอะ นั่น เปิดประตูแล้วนั่น นั่น นั่น พี่ลินเปิดประตูแล้ว พี่ลินจ๋า จ๋า อันนี้ ฮะ อะไร ร่ม พี่ลินเปิดได้ไหมน่ะ เปิดไม่ได้ ให้ยายบีเปิดให้อะ ยายเปิดให้หน่อยไหม น่า โอ้ พี่ลินมาแล้ว เข้ามาข้างในด้วย เออ เอาเข้ามาข้างใน มา เอาเข้ามาข้างในแล้วก็ปิดประตูด้วยค่ะ ปิดประตูด้วยค่ะ อ๋อ อย่าปิดกัน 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 น่า แล้วจะเข้ายังไงทีนี้ อ่ะ พี่ลิน พี่ลินปิดแล้ว